โอเคครับ ก็สวัสดีน้องทุกคนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเฉลยข้อสอบคณิตสามัญเนาะปี 64 นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะ พี่อยากให้น้องทำดอกจันนิดนึงก่อน ข้อนี้สำคัญมาก พี่ถือว่าเป็นข้อสอบที่ออกค่อนข้างดีมาก แล้วก็เช็คความเข้าใจที่ค่อนข้างลึกเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเพื่อให้น้องเรียกว่าได้ประโยชน์จากข้อนี้เต็มที่จริงๆนะครับ พี่อยากให้น้องลอง stop คลิปนี้ก่อน ลองกดหยุดคลิปนี้ก่อน แล้วลองทดด้วยตัวเองก่อน ลองทดดู ลองทำดูซิทำได้ไม่ได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกเนาะทำได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งสำคัญคือการที่น้องได้ฝึกก่อนที่จะไปดูเฉลย อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเนี่ยลอง stop คลิปดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วหรือว่าทำไม่ได้แล้วอยากจะดูเฉลยแล้วเงี้ยไปต่อไม่ได้โอเค เดี๋ยวเราดูเฉลยพร้อมกันนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ ข้อนี้บอกว่าให้ a เนี่ยนะเป็นเซตของเลข 5 ตัวคือ -2 -1 0 1 2 ครับ แล้วก็ f เนี่ยนะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เห็นปะ1ต่อ1จาก a ไปทั่วถึง อันนี้มี 2 ประเด็น คือคำว่า1ต่อ1กับไปทั่วถึงนะครับ ก็คือเรียกว่าแล้วก็กำหนดให้ค่าฟังก์ชันเนี่ยให้เพียงบางค่านะครับ ดังตารางต่อไปนี้ โอเคนะ โจทย์ถามค่าของ 50 บวก 5a บวก f ลบ2เจอโจทย์ก็งงแล้วทำไมมันอะไรมันแปลกๆใช่ไหม5 5a f ลบ2อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ก่อนจะเริ่มข้อนี้นะครับ พี่ขอทบทวนบางอย่างก่อน คือคำว่าฟังก์ชันทั่วถึงก่อนนะครับ ปกตินะให้น้องจดตรงไหนดีวะ จดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าน้องมี f จาก a ไปนะครับ b นะ ทั่วถึงเขียนว่าทั่วถึงครับ หรือว่าบางทีภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า on to เนาะ หรือบางทีใช้คำนี้นะครับ เหมือนกันนะ อันนี้ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ on to โอเคไหม on to คือทั่วถึง การที่น้องเจอแบบนี้นะครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือน้องต้องรู้เองครับว่าโดเมนเนี่ยคือ A นะครับ range เนี่ยคือ B โอเคป่ะ ถ้าพูดแบบนี้มันเป็นภาษาคณิตศาสตร์ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเนาะ การที่เขียนแบบนี้แสดงว่าเรียกว่าตัวหน้าเนาะ ตัวหน้ากับตัวหลัง ตัวหน้านะ แล้วก็ตัวหลังใช้หมดครับ ใช้หมด คือหมายว่าต้องมีการจับคู่กันจนหมดนะครับ เดี๋ยวน้องเห็นภาพ เดี๋ยวน้องเห็นแผนภาพจะเก็ตมากขึ้นนะครับอันนี้เราจดนี้ไปก่อน ย้ำนะว่าทั่วถึง2อันนี้เหมือนกันนะ แล้วแต่น้องว่าน้องชอบเขียนแบบไหน อันนี้แบบภาษาไทยแบบภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือประเด็นที่1คือคำว่าทั่วถึงเนี่ย ถ้าน้องเจอแบบนี้น้องต้องรู้เองว่าข้อสรุปคือโดเมนเป็น A เลย แล้วก็ range เป็น B เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่2ครับ ตรงนี้ใครฟังแล้วงงๆไม่เป็นไรนะ ฟังมันผ่านไปก่อนก็ได้ ลองจดไปก่อน จดประเด็นสำคัญไปก่อนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ คือคำว่าฟังก์ชัน1ต่อ1ครับ เพราะโจทย์ข้อนี้เอามาเล่น2อย่างเลย คือข้อนี้เอามาทั้งฟังก์ชันทั่วถึง แล้วก็1ต่อ1ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกครับ ความหมายคำว่า1ต่อ1กันนะครับ สมมติเรามี f จาก a ไป b นะ แล้วก็1ต่อ1เขาเขียนสัญลักษณ์นี้ครับ อันนี้คือเขียนว่า1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ความหมายคือนะครับ ความหมายคือ เรียกว่าเอาเป็นภาษาชาวบ้านเนาะ1ต่อ1คือ ตัวหลังเนี่ยห้ามซ้ำครับ ห้ามซ้ำ เดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มเติมให้ เราจดไปแค่นี้ก่อนนะครับ ตัวหลังห้ามซ้ำ แล้วก็ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่น้องต้องรู้นะครับ คืออันนี้มี2อย่าง อันนึงคือถ้าน้องไปเจอนะครับ ถ้าน้องไปเจอนะ f a เท่ากับ b เนี่ย น้องสามารถสรุปได้เลยครับว่า เรียกว่า สรุปไปกลับได้ คือน้องสามารถย้ายข้างตรงนี้ไปฝั่งหนึ่งได้ เป็นพอน้องย้ายข้างเนาะเดี๋ยวพี่เขียนใหม่ดีกว่า พอน้องย้ายข้าง พอน้องย้าย f ไปฝั่งเนี่ย มันจะเป็น f กำลังลบ1ครับ ก็จะเป็นอันนี้ โอเคปะเป็นอย่างนี้เลย เอาใหม่นะ ตอนแรกตรงนี้มี f อยู่ใช่ไหม น้องย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น f ลบ1แล้วข้างในเนี่ยก็เหลือแค่ข้างในตรงนี้ เห็นปะพอย้าย f ไปเนี่ย a ฝั่งซ้ายยังอยู่นะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเองนะ หรือเขียนใหม่ได้เป็น f invert b เท่ากับ a ก็ได้ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าวันดีคืนดีน้องไปเจอสมมุตินะ น้องไปเจอ f 3เท่ากับ4น้องอยากย้ายข้าง f ได้ไหม ถ้าเกิดว่า f เป็น1ต่อ1นะ สมมุติว่าโจทย์บอก f เป็น1ต่อ1ย้ายน้องย้าย f ไปได้เลยครับ ก็กลายเป็น3เท่ากับ f ลบ1ของ4อย่างนี้ได้เลย โอเคปะ หรือถ้าน้องไปเจอนี่ครับ ถ้าน้องไปเจอ f ลบ1ของ5เท่ากับ2อย่างเงี้ย น้องสามารถเขียนใหม่ได้ ก็คือน้องสามารถถ้าน้องย้าย f ลบ1เนี่ยย้ายไปอีกข้างหนึ่งเนี่ย น้องว่าย้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด f ขึ้นถูกไหมครับ5เลยเท่ากับ f 2เลยครับ ทันปะ คือถ้าน้องย้ายไปเนี่ยก็กลายเป็น f เฉยๆ แต่ถ้าเดิมทีเป็น f อยู่แล้ว น้องย้ายไปก็เป็น f ลบ1ทันไหม คือถ้าเป็น f ลบ1ย้ายไปก็เป็น f เฉยๆ อันนี้คือพวกนี้น้องต้องใช้ให้คล่องนะครับ แค่นี้เองความรู้มีแค่นี้ที่เหลือจบแล้วข้อนี้เพียงพอแล้ว นะครับความหมายคืออันเนี้ยถ้าน้องสังเกตนะครับ พี่เขียนว่า a ไป b ใช่ไหมแต่ข้อนี้เนี่ย มันดันเป็น a ไป a ครับ ยิ่งง่ายเลยครับ เพราะอะไร เพราะโจทย์ให้ a มาแล้วเนาะ a ไป a ก็แปลว่าอะไรครับ ข้อนี้นะสำหรับข้อนี้นะครับ คือข้อนี้เนี่ยให้น้องจดไปนะว่าข้อนี้ สิ่งสำคัญคือ ถ้าน้องไปเจอ f จาก a ไป a เนาะแล้วก็มีทั้ง on to คือทั่วถึง แล้วก็1ต่อ1ด้วย มีทั้ง2สมบัติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องฟังก์ชันพวกนี้เราจะนิยมเขียนแผนภาพเหมือนวงรีตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็นี่เป็น a ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ปกติเป็น a ไป b แต่นี่เป็น a ไป a ก็ไม่เป็นไรนะ ก็วาดอย่างนี้เหมือนกัน แล้วน้องเขียนเลขสมาชิกในเซต A ไป ก็จะมีลบ2ใช่ไหมครับลบ1 0เดี๋ยวใหม่แป๊บนึงเขียนมันติดกันนิดนึงก่อนนะครับเอาใหม่ ลบ2ลบ1 0 1 2เหมือนกันเลยนะครับลบ2ลบ1 0 1 2ทีนี้ครับน้องน้องลองค่อยๆดูที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้พี่ยังไม่เริ่มที่โจทย์ให้เลยเนาะ ถ้าน้องดูที่ตารางนะครับความหมายคือ สมมุตินะถ้าน้องดูช่องนี้ คือมันต้องดูเรียกว่าไงดีถ้า x เป็นลบ1นะช่องนี้คือ fx ใช่ไหม ตรงเนี้ยความหมายคือ f ของลบ1เนี่ยได้1ครับ งงไหมพอน้องเอา x ไปแทนเนี่ย คือถ้า x เป็นลบ1เอาไปแทนในนี้ มันจะกลายเป็น f ลบ1ได้1เช่นกันถ้าน้องลองดูตัวอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ f 1ได้1นะถ้าน้องลองดูอันนี้เพิ่มเติมถ้า x เป็น0ล่ะ f 0ได้ไหร่ครับ f 0ได้2ทันปะอันนี้คือวิธีการอ่านตารางอ่านอย่างนี้นะคือ x เป็นเท่าไหร่แทนใน fx ก็ได้ค่า f นั้น นะครับแต่ว่าอันนี้ invert เดี๋ยวค้างไว้ก่อนเดี๋ยวพี่พักไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดนะเอาแค่ตารางนี้ก่อนเนาะ สุดท้ายครับถ้า1ไป0คืออะไรครับ ก็คือ f 1ได้อะไรครับ f 1ได้0โอเคไหม เดี๋ยวพี่ทบทวนให้นะเดี๋ยวพี่ขอ copy ลงมานิดนึงก่อนจะได้ใช้ได้เห็นชัดๆนะครับปึ๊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 บ ตรงนี้นะข้อนี้สำคัญมากแล้วก็ข้อนี้ออกข้อสอบได้ดีมากพี่ชอบมากเลยนะ คือถ้าน้องไปเจออันนี้ก่อน ลบ1คำว่า f ลบ1ได้1เนี่ยความหมายคืออย่างนี้ครับน้องความหมายคือให้น้องดูที่ลบ1ก่อน นะลบ1แล้วน้องไปโยงไปที่1ครับอย่างนี้ นี่คือความหมายโอเคป่ะ f ลบ1ได้1เนี่ยความหมายคือการที่น้องโยงจากลบ1ไป1นะ อันนี้คือถ้าอันนี้ใช้ไปแล้วนะเรียบร้อย f 0ได้2น้องโยงไงเอ่ย f 0ได้2คือ x เป็น0ค่าฟังก์ชันออกมาได้2 x เป็น0ได้2ก็ต้องโยงนี้ถูกไหมครับ เห็นปะก็ใช้ไปอีกอันนึงเนาะ แล้วก็ f 1ได้0ครับ ก็คือน้องตอบพี่หน่อย f 1ได้0โยงจาก1ไป0หรือ0ไป1คำตอบคือ1ไป0นะครับโอเคไหมอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ สรุปคือเราได้3เส้นแล้วนะ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกเนาะว่าอะไรครับ มีคำว่าทั่วถึงใช่ไหมครับทั่วถึงเนี่ยคือทุกตัวต้องใช้หมดคำว่าใช้หมดเนี่ยคือตอนนี้เราเหลือ2ตัวที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมใช้คือการโยงอะนะ ดังนั้นเนี่ยเราเดี๋ยว2ตัวนี้ต้องถูกใช้ให้หมดนะครับแล้วก็คำว่า1ต่อ1เนี่ย คือตัวหลังเนี่ยจะถูกใช้ซ้ำไม่ได้ ความหมายคือสมมุตินะ สมมุติถ้าพี่บอกว่า2ในโยงอย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้ถือว่าไม่ใช่1ต่อ1ละเพราะว่าตัวหลังคือเลข0เนี่ยมันถูกใช้ซ้ำมันถูกเหมือนมีการโยงไปหาซ้ำกันอย่างเงี้ยไม่ได้โอเคป่ะที่ไม่ได้เพราะว่าเป็น1ต่อ1นะครับไม่ได้เป็นเพราะทั่วถึงนะน้องต้องดูดีๆนะครับว่าบางสมบัติคือทั่วถึงหรือบางสมบัติคือ1ต่อ1นะครับไม่เป็นไรนะถ้าเกิดฟังแล้วฟังพี่รู้สึกว่าเฮ้ยบทนี้ไม่ค่อยแม่นหรือว่าประเด็นนี้ไม่ค่อยแม่นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวน้องกลับไปทบทวนดูเพราะว่าหัวข้อนี้นานๆจะออกข้อสอบทีนึงแต่ต้องบอกว่าคณิตศาสตร์มันปี64เนี่ยโหออกมาแบบจัดเต็มเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าน้องไหนที่ฝึกข้อสอบเก่ามาเนี่ยน้องที่สอบปี 64 แล้วมาทำข้อนี้พี่ถือว่าเป็นข้อที่ยากนะเพราะหลายๆคนอาจจะไม่ได้เตรียมตัวตรงประเด็นนี้มาเนาะเพราะว่าคณิตสามัญปีก่อนๆหน้านี้ไม่ได้ออกเรื่องฟังก์ชันแบบนี้มานานมากแล้วนะครับเนาะเพราะเนี้ยถือว่าท้าทายพอสมควรนะแต่น้องที่จะสอบปีหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยากแล้วพอน้องเตรียมตัวตรงนี้ไปถ้ารู้ปุ๊บถ้ารู้ว่าจบเลยข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะทีนี้สรุปว่าอะไรครับสรุปว่าตอนนี้ประเด็นของเราคือเรารู้ว่าต้องใช้หมดใช่ไหมเราต้องหาว่าเอ้ยไอ้สองเลขเนี้ยมันต้องโยงยังไงดี โอเคไหม แล้ววิธีการหาเนี่ยเมื่อกี้พี่ใช้ ตารางช่องนี้ ไปเรียบร้อยแล้วถูกป่ะยังเหลือช่องนี้ที่พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ย เรามาดูกัน ความหมายคืออ่ะลองดูนะ ถ้า x เป็นลบ1เนี่ยน้องไปใส่นี่เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า f inverse ของ x ใช่ไหมถ้า x เป็นลบ1นะครับมันก็เป็นลบ1เท่ากับ2ครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับถ้า x เป็น0ล่ะเราไปแทนปุ๊บ ก็จะได้ f inverse ของ0เนี่ยได้1ครับ และสุดท้ายถ้า x เป็น1เอาไปแทนปุ๊บ f inverse ของ1ได้ a นะครับนะเพื่อให้น้องเห็นภาพมากขึ้นพี่ขอ copy เหมือนเดิมลงไปนะครับจะได้เรียกว่าประกอบกับแผนภาพแล้วดูให้ง่ายโอเคไหม เอาละทีนี้ครับ จากตรงนี้นะครับอันเนี้ยอย่างที่บอกเนาะเวลาเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เนี่ยถ้าน้องเจอ f inverse เนี่ยน้องย้ายไปเลยง่ายๆย้ายให้เหลือ f ดีกว่า มันจะกลายเป็นลบ1เท่ากับ f 2ทันปะ พอย้าย f inverse ไปนี้มันก็เหมือนที่พี่เขียนตอนแรกว่านี้ครับ อันนี้เนาะย้ายไปปุ๊บกลายเป็น f เฉยๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยลบ1เท่า f 2ก็แปลไทยเป็นไทยเนาะได้ f 2เป็นลบ1พี่ขอเขียนแป๊บนึงนะที่ไม่พอเฉยๆไม่มีอะไร จะได้ว่าลบ1นะครับเท่ากับ f 2เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเท่ากับ f 2ก็เขียนใหม่ได้เป็น f 2เนี่ยเป็นลบ1น้องก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ เลข2ตรงเนี้ยต้องโยงไปที่อะไรครับต้องโยงไปที่เลขลบ1นะครับเห็นไหมจะเห็นว่าอันเนี้ยยังไม่มีใครโยงซ้ำเลยเนาะใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคืออันนี้ไปต่อนะ อันเนี้ยถ้าพี่เกิดเรียกว่าเกิดอันนี้ย้าย f inverse ไปใช่ไหมครับมันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดสิ่งที่ว่า0เนี่ยเท่ากับ f ของ1ถูกปะ ก็แสดงว่า f 1ได้0ถามว่าอันนี้ได้อะไรไหมคำตอบต้องบอกว่าไม่ได้อะไรเพราะว่า f 1ได้0เนี่ยมันก็เหมือนกับเงื่อนไขอันนี้นั่นเองที่ตารางก่อนนี้ให้มาแล้วพูดง่ายๆคือว่าตรงเนี้ย คือ f 1เนี่ยได้0ตรงนี้ให้มาแล้ว โอเคป่ะ f 1ได้0เพราะงั้นเนี่ย f inverse 0ต้องได้1อันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็คือสรุปว่า f 1ได้0เนี่ยเราโยงไปแล้วนะคือโยงจาก1ไป0ตรงนี้เห็นไหมเราโยงไปแล้วพี่เลยไม่โยงซ้ำนะครับและสุดท้ายครับน้อง อันเนี้ยถ้าเกิดว่าน้องย้ายข้างน้องจะได้ว่า1เท่า fa ถูกป่ะ1เท่า fa ทีเนี้ย น้องตอบพี่หน่อยครับว่า A เป็นเท่าไหร่อันนี้คือ fa ได้1นะ โอเคนะ fa ได้1ทีเนี้ยเราต้องมาหาแล้วเฮ้ยพี่ f อะไรได้1นะถ้าน้องบอกพี่แล้ว a จะหายังไงเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าน้องต้องดูนี้ครับ fa เนี่ยได้1น้องตอบพี่หน่อยครับว่า เลขอะไรฝั่งซ้ายที่โยงไปหา1ฝั่งขวา คำตอบคือ -1 เห็นปะ ถามว่าดูได้ไงครับเพราะว่าดูจากแผนภาพเห็นไหมคือ fa เท่ากับ1เนี่ยน้องต้องดูว่าเขียนว่าให้น้องเขียนว่าโยงจาก a ไป1ก็จะมีเลขเดียวคือเลข -1 ครับน้อง -1 คือเลขที่โยงจากโยงแล้วอะโยงจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปบรรจบที่1ทันไหมครับเพราะเนี่ยข้อนี้ถึงบอกว่าข้อนี้เป็นข้อสอบที่ดีมากโหคือมันซับซ้อนมากแล้วก็แต่ต้องบอกว่าซับซ้อนไม่ได้ซับซ้อนแปลว่ายากนะซับซ้อนคือเหมือนว่ามีหลายจุดให้วัดความเข้าใจที่ดีมากนะครับเพราะเนี่ย ถ้าเจอโจทย์บอกแค่นี้มาน้องต้องรู้เองว่า a เป็น -1 ครับ โอเคไหมเอาใหม่น้องถ้าเกิดว่าสมมุตินะอันนี้สมมุติเพิ่มเติมนะอันนี้พี่แถมให้ แถมนะ ถ้าน้องไปเจอเรียกว่าอะไรดีถ้าน้องไปเจอ fa เท่ากับ -1 ล่ะ น้องว่า a เท่าไหร่ อ่ะลองดูซิ ว่าเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับ ถ้า fa เป็น -1 น้องต้องดูว่าเลขไหนที่โยงจาก a แล้วไปจบที่ -1 ก็จะมีเลขเดียวคือเส้นนี้ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย a เป็น -2 ทันปะย้ำนะว่านี้คือแถมนะถ้าเกิดโจทย์ให้อันนี้มาเนี่ย น้องต้องรู้เองว่า a เป็น -2 แต่ที่ข้อนี้มันทำแบบนี้ได้เนาะเพราะอะไรครับเพราะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ด้วยเนาะเห็นไหม ทีนี้ครับพอน้องรู้แล้วอ๋อ a เป็น -1 นะเรารู้แล้วนะ a เป็น -1 แต่ว่าถ้าน้องสังเกตนะน้องอาจจะบอกพี่ เราใช้เงื่อนไขหมดแล้วใช่ไหมอันเนี้ยใช้หมดแล้วนี่6ช่องเนี้ยใช่ป่ะ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวหน้ายังใช้ไม่หมดเลยนี่ใช่ป่ะ ตัวหน้ายังใช้ไม่หมดเลย เหลือใครครับ เหลือตรงนี้ใช่ไหม ตัวหลังก็ยังใช้ไม่หมดเหลือตัวนี้ โอเคป่ะ แต่เนื่องจากข้อนี้ โจทย์บอกว่าเป็นฟังก์ชันทั่วถึง อย่างที่พี่บอกไปนะทั่วถึงคือตรงนี้ คือตัวหน้าตัวหลังใช้หมดความหมายคือว่า น้องต้องรู้เองครับว่า-2ต้องโยงหาใครครับ หา-2เพื่อให้เป็นฟังก์ชันทั่วถึง โอเคไหมครับเนาะแล้วก็การที่เจอแบบนี้ปุ๊บจบเลยครับข้อนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการโยงที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วฟังก์ชัน1ต่อ1ทั่วถึงข้อนี้เป็นการบอกว่าเราต้องโยงแบบนี้เท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าการที่โยงแบบนี้คือ จาก-2ไปเป็น-2ก็คือ f ของ-2เนี่ยนะได้-2ครับโดยที่-2ตัวนี้คือ-2จากฝั่งซ้ายและ-2ตัวฝั่งขวาคือ-2จากตรงนี้ โอเคไหม จบแล้วครับน้อง น้องรู้ a น้องรู้-2ครับเกิดอะไรขึ้นครับน้องก็ตอบได้เลยเนาะน้องรู้ว่า a เป็น-1ย้ำนะ-2นี่ไม่เกี่ยวนะ-2นี่พี่แถมมาเฉยนะ a จริงๆข้อนี้เป็น-1นะครับ a เป็น-1แล้วก็ f -2ได้-2อ่ะน้องแทนค่าในที่โจทย์ถามจบแล้วครับ อันนี้นะครับก็คือเรียกว่าตอบเท่าไหร่50บวกกับ5คูณ-1ใช่ไหมครับ บวกกับ f ลบ2ได้ลบ2ก็กลายเป็น50ลบ5ลบ2ก็คือตอบ43นั่นเองเป็นคำตอบข้อนี้สวยงามมากจริงๆพี่ชอบมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้น้องลองทบทวนบ่อยๆนะลองเขียนซ้ำๆบ่อยๆแล้วลองเขียนแล้วอธิบายด้วยตัวเองซ้ำๆก็ได้จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับข้อนี้มีหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องทั่วถึงเรื่อง1ต่อ1นะครับโอเคเนาะ ก็ย้ำอีกทีนะ1ต่อ1คือตัวหลังห้ามซ้ำนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เรียบร้อยครับคณิตสามัญปี64ตอบ43นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในข้อถัดไปนะครับ